กลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวนับล้านดวงแต่ละดวงล้วนมีแสงของตนเองมีเส้นทางการโคจรที่แตกต่าง และไม่เหมือนกันบางดวงอยู่โดดเดี่ยวในความมืดบางดวงรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนทอประกายระยิบระยับและบางดวงก็ส่องแสงนำทางให้ใครบางคนในค่ำคืนที่เงียบงัน ในความว่างว่างนั้นชีวิตของเราก็ไม่ต่างอะไรจากดวงดาว เราต่างมีเส้นทางมีโชคชะตามีการเดินทางอันยาวไกลที่บางครั้งก็โดดเดี่ยวบางครั้งก็อบอุ่นเพราะมีใครบางคนอยู่เคียงข้างการได้พบกันท่ามกลางจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากแต่เป็นแรงดึงดูดอันลึกลับที่ผูกพันหัวใจสองดวงเข้าด้วยกัน ลองคิดดูสิจักรวาลนี้มีอายุยาวนานนับพันล้านปีดวงดาวมากมายเกิดขึ้นและดับลงไปนับไม่ถ้วนแต่ในช่วงชีวิตสั้นๆของมนุษย์หนึ่งคนเรากลับได้เจอกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงราวกับมีแรงโน้มถ่วงดึงดูดเข้าหากันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้การพบกันเช่นนี้มันคือปาฏิหาริย์ของจักรวาล หัวใจสองดวงเหมือนดาวที่อยู่ห่างกันสุดสายตาแต่แล้ววันหนึ่งก็โคจรใกล้เข้ามาและเมื่อได้พบกันก็เหมือนเกิดแสงสว่างใหม่ ที่ส่องไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้ความมืดมนในจิตใจค่อยๆจางหายเหมือนแสงดาวที่ขับไล่ความมืดมิดออกไปจากท้องฟ้า และเมื่อเราได้เดินทางไปด้วยกันทุกๆก้าวของชีวิตก็เหมือนการโคจรในเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่ได้วัดด้วยระยะทางของดวงดาวแต่เป็นเส้นทางที่วัดด้วยความรู้สึกในหัวใจยิ่งเดินไปนานเท่าไรความผูกพันก็ยิ่งแน่นแฟ้นราวกับแรงโน้มถ่วงที่ไม่มีวันปล่อยให้เราหลุดลอยไป แต่จักรวาลนั้นไม่เคยหยุดนิ่งดาวยังคงหมุนกาลเวลาก็ยังคงเดินไปบางครั้งชีวิตก็พาเราไปพบกับพายุหมุนดวงดาวที่รุนแรงเหมือนกับปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบความรักหากหัวใจเราแข็งแรงพอเราจะไม่ถูกพายุพัด ให้หลงทางหากแต่จะโคจรผ่านมันไปได้ด้วยกัน ความรักจึงไม่ใช่เพียงการมองหาความสมบูรณ์แบบในอีกฝ่ายหนึ่งแต่เป็นการโคจรเคียงข้างกันแม้ในวันที่มืดมิดแม้ในวันที่ไม่มีแสงดาวปรากฏบนฟ้าเพราะความรักที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกันในวันที่สวยงามหากแต่เป็นการจับมือกันในวันที่โลกทั้งใบกำลังสั่นไหว กลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ หัวใจเรายังโคจรมาพบกันนั่นไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือความหมายคือเหตุผลที่ทำให้เรายังมีแรงก้าวต่อไปในทุกๆวันหากวันหนึ่งดวงดาวดับสูญไปหากกาลเวลาผ่านเลยไปนับล้านปีความรักก็ยังคงส่องประกายอยู่ในจักรวาลนี้เพราะแสงของความรักไม่มีวันดับสูญ บางครั้งเมื่อเรามองขึ้นไปบนฟ้าเราอาจสงสัยว่าท่ามกลางดวงดาวมากมายเหล่านี้ทำไมถึงมีบางดวงที่สะกดสายตาเราได้นานกว่าดวงอื่นๆเช่นเดียวกับความรักทำไมท่ามกลางผู้คนนับล้านเราถึงเจอเพียงคนเดียวที่ทำให้หัวใจเราหยุดการค้นหา ความรู้สึกนั้นไม่อาจอธิบายด้วยเหตุผลใดๆได้เหมือนแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ที่มองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้ชัดเจนทุกครั้งที่อยู่ใกล้มันคือพลังที่ทำให้หัวใจเต้นแรงคือแรงดึงที่ทำให้วิญญาณสองดวงโคจรเข้าหากันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในบางค่ำคืนที่เงียบงันเมื่อสายลมพัดผ่านและท้องฟ้าปรากฏดวงดาวพร่างพราว เราจะรู้สึกว่าตัวเองเล็กน้อยเพียงใดท่ามกลางจักรวาลกว้างใหญ่แต่ทันทีที่เสียงของใครบางคนดังขึ้นใจเรากลับอบอุ่นขึ้นมาเหมือนโลกทั้งใบไม่เหลือเพียงความว่างว่างอีกต่อไป มีคนเคยบอกว่าทุกดวงดาวต่างมีคู่โคจรไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหนสุดท้าย ก็จะถูกแรงดึงดูด ให้กลับมาพบกันอีกครั้งความรักก็เช่นเดียวกันต่อให้เราหลงทางในห้วงกาลเวลาต่อให้ชีวิตพาเราเดินไปไกลแค่ไหนหากหัวใจ ยังจดจำกันได้เส้น ทางนั้นก็จะนำเรามาบรรจบอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ บางวันเราจะได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่เพียงการมองหาความสมบูรณ์แบบแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะโอบกอด ทั้งความงดงาม และความบกพร่องของกันและกันเหมือนดวงดาวที่แม้จะมีรอยแผลมีการระเบิดมีเถ้าฝุ่นล้อมรอบแต่ก็ยังคงเปล่งแสงได้อย่างสง่างาม ทุกย่างก้าวของการเดินทางคือบทเรียนใหม่ ทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันคือเสี้ยวหนึ่ง ของจักรวาลที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีก ความรักจึงเปรียบเหมือนภาพฟ้าที่เราเฝ้ามองแปรเปลี่ยนทุกวินาทีแต่ก็ยังงดงามในทุกขณะ เมื่อเราเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวเราจะเห็นว่าดวงดาวแต่ละดวงต่างมีเส้นทางของมันเองแต่บางครั้งเส้นทางเหล่านั้นก็ข้ามผ่านกันราวกับถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกว่า จะต้องพบกัน ความรู้สึกนี้ก็เหมือนกับการได้เจอใครสักคนที่ทำให้หัวใจเราสั่นสะเทือนในทันทีที่สบตา ในความกว้างใหญ่ไพศาลนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นโดยไร้เสียงแต่หัวใจกลับรับรู้ได้ราวกับว่ามีถ้อยคำที่สื่อสารกันผ่านสายตาผ่านการเต้นของหัวใจมากกว่าพันคำพูดความเงียบของจักรวาลจึงไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่คือพื้นที่ที่ทำให้เราได้ยินเสียงของหัวใจตนเองชัดเจนยิ่งขึ้น บางครั้งจักรวาลก็เล่นตลกกับเราทำให้เราเดินผ่านกันไปหลายครั้งโดยไม่ทันได้มองเห็นแต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเพียงเสี้ยววินาทีทุกสิ่ง ก็เหมือนหยุดนิ่งโลกหมุนช้าลงและดวงดาวก็ส่องแสงแรงกล้ากว่าที่เคยเหมือนจะบอกเราว่านี่คือช่วงเวลาที่คุณรอคอย และเมื่อสองหัวใจได้โคจรเข้ามาใกล้กันก็เหมือนการชนกันของดาวเคราะห์ที่ก่อให้เกิดแสงระเบิดยิ่งใหญ่แสงนั้น ไม่ได้ทำลายล้างแต่กลับกลายเป็นพลังใหม่ ที่เติมเต็มกันและกันมันทำให้ความมืดในชีวิตค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงประกายแห่งความหวังและความอบอุ่น ที่ไม่เคยมีมาก่อน การเดินทางต่อจากนั้นไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยดวงดาวพร่างพราวเสมอไปเพราะบางคืนก็จะมีหมอกควันจากฝุ่นอวกาศบดบังบางครั้งก็มีเงามืดของดาวเคราะห์ยักษ์ย้ายที่ทำให้เรามองไม่เห็นแสงแต่แม้จะเป็นเช่นนั้นหากหัวใจยังคงโคจรเคียงกันก็ไม่มีความมืดใดจะยาวนานเกินไป ในบางห้วงเวลาเราอาจรู้สึกว่าจักรวาลนั้นเงียบงันเกินไปเงียบเสียจนได้ยินเสียงของหัวใจเต้นชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใดๆบนโลกเสียงนั้นพาให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วหัวใจยังคงเฝ้ารอการพบเจอเฝ้ารอใครบางคนที่จะมาทำให้ความเงียบงันกลายเป็นท่วงทำนองอันงดงาม เมื่อสองดวงใจได้เดินทางร่วมกันทุกการเคลื่อนไหวก็เปลี่ยนไปเหมือนดวงดาวที่เคยหมุนเดียวดายบัดนี้กลับมีแรงดึงดูดใหม่ เข้ามาโอบกอดเส้นทางที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยความหมายทุกก้าวย่างเหมือนเขียนเป็นตำนานเล็กๆที่จักรวาลเฝ้ามองอยู่ห่างๆและบางครั้งในท่ามกลางห้วงกาลเวลาอันยาวนาน เราจะพบช่วงเวลาสั้นๆที่งดงามเหนือสิ่งอื่นใดเหมือนดาวหางที่พุ่งผ่านท้องฟ้าแม้จะปรากฏเพียงชั่วครู่แต่ก็ทิ้งร่องรอยสว่างไสวไว้ในใจไม่รู้ลืมความรักเองก็เช่นเดียวกันมันไม่จำเป็นต้องยาวนานตั้งแต่แรกพบแต่ต้องมีความหมายลึกซึ้งพอที่จะจารึกไว้ในความทรงจำเมื่อสายตาสองคู่มองขึ้นไปยังท้องฟ้าเดียวกันเราจะรู้สึกได้ว่าความห่างไกลไม่เคยมีอยู่จริงไม่ว่าดาวจะอยู่ไกลเพียงใดมันก็ยังเปล่งประกายถึงกันได้เช่นเดียวกับหัวใจสองดวงที่อาจห่างไกลกันด้วยระยะทางแต่ก็ยังส่งแรงสั่นสะเทือนถึงกันอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกช่วงเวลาในจักรวาลต่างมีความหมายของมันเอง และความรักก็ทำให้เรามองเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดเบาๆความเงียบในค่ำคืนหรือแม้แต่เงามืดที่ทอดผ่านดวงดาวทุกสิ่งล้วนกลายเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าการได้โคจรมาเจอกันนั้นคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางห้วงขณะในจักรวาลมีสิ่งที่เราไม่อาจคาดเดาได้เลยเหมือนการเดินทางที่เต็มไปด้วยความลึกลับบางครั้งก็มีแสงดาวนำทางแต่บางครั้งก็ถูกกลบด้วยเงามืดจากกลุ่มหมอกควันจักรวาลทว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้เองที่ทำให้การเดินทางมีค่าและทำให้ความรักกลายเป็นการผจญภัย ที่น่าจดจำในค่ำคืนที่เงียบสงัดเมื่อเรานั่งมองท้องฟ้าเราอาจเห็นเพียงแสงเล็กๆกระพริบอยู่ห่างไกลสุดสายตาแต่ในความจริงแล้วแสงนั้น อาจเดินทางมาหาเราหลายพันปีแสง เพื่อจะได้ปรากฏต่อสายตาเพียงชั่ววินาทีเดียวความรักก็เช่นเดียวกัน มันอาจเดินทางผ่านกาลเวลายาวนานเพื่อรอคอยจังหวะเดียวที่สองหัวใจจะได้พบกัน เมื่อเราได้ก้าวเข้าไปในเส้นทางนี้ทุกสิ่งรอบกายก็เปลี่ยนแปลงโลก ไม่ใช่เพียงดาวเคราะห์สีฟ้าเล็กๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่เต็มไปด้วยความหมายเพราะการมีใครบางคนเคียงข้างทำให้ทุกสถานที่ที่เราไปถึงกลายเป็นบ้าน และทุกวินาทีที่ผ่านไปกลายเป็นบทเพลงของหัวใจ มีบางคืนที่ดวงดาวดับวูบหายไปจากฟ้าแต่แม้ในความมืดมิดที่สุด เราก็ยังรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นเหมือนคำมั่นสัญญาที่ไม่เคยเปล่งออกมาแต่กลับชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆแรงดึงดูดนั้นไม่ปล่อยให้หัวใจสองดวงหลงทางแม้ต้องเผชิญกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความเวิ้งว้าง จักรวาลสอนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งยิ่งใหญ่ ก็ล้วนประกอบขึ้นจากสิ่งเล็กๆเช่นเดียวกับความรักที่เติบโตขึ้นจากสายตาที่มองกันครั้งแรกจากรอยยิ้มเล็กน้อยจากถ้อยคำธรรมดาธรรมดาที่แลกเปลี่ยนกันแล้วกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่กว้างไกลเกินกว่าจะอธิบาย บางเสี้ยววินาทีของจักรวาลนั้นเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวแต่ในความเงียบนั้นกลับซ่อนการเต้นของหัวใจที่ดังก้องยิ่งกว่าพายุหมื่นดวงดาวมันคือเสียงที่ทำให้เรามั่นใจว่าไม่ว่าความเวิ้งว้างจะกว้างใหญ่เพียงใดเรายังมีบางสิ่งที่เชื่อมโยงถึงกันอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งเมื่อก้าวผ่านห้วงทางช้างเผือกเราจะพบกับหมู่ดาวที่ก่อแสงพราวพร่างคล้ายเป็นเส้นทางที่โรยด้วยประกายแห่งความหวังเหมือนจักรวาลกำลังชี้นำให้หัวใจทั้งสองก้าวเดินไปพร้อมกันทุกการเคลื่อนไหว ไม่ใช่เพียงการเดินทางแต่เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนการเปิดหน้าหนังสือที่เขียนขึ้นโดยดวงดาว บางค่ำคืนจักรวาลส่งบททดสอบมาให้อาจเป็นการเจอกับกลุ่มดาวที่หมุนวนอย่างบ้าคลั่งคล้ายพายุที่พร้อมจะพัดพาทุกสิ่ง ให้สลายไปแต่เมื่อมองเห็นดวงตาของอีกฝ่ายหนึ่งความหวาดกลัวทั้งปวงกลับมาลายหายเหลือเพียงพลังอันเงียบสงบที่ช่วยให้ทั้งสองใจฝ่าผ่านความมืดมิดนั้นไปได้ และในความลึกลับที่หาคำอธิบายไม่ได้บางครั้งจักรวาลก็เหมือนเด็กน้อย ผู้เล่นซ่อนหาซ่อนดาวบางดวงไว้หลังม่านเมฆซ่อนเส้นทางบางสายไว้ในเงามืดเพื่อทดสอบการค้นหาหากหัวใจยังคงมั่นคงพอการค้นหานั้น ก็จะไม่สูญเปล่าเพราะทุกก้าวคือการเข้าใกล้กันมากขึ้นแม้ยังมองไม่เห็นแต่แรงดึงดูดยังคงนำทางในห้วงเวลาที่มืดที่สุดเราอาจได้เรียนรู้ว่าความสว่างไม่จำเป็นต้องมาจากหมู่ดาวเสมอไปบางครั้งแสงที่เล็กที่สุด อาจอยู่ในหัวใจของเราเองและเมื่อมันถูกแบ่งปันออกไปก็กลายเป็นประกายที่หล่อเลี้ยงกันและกัน ทำให้การเดินทางในจักรวาลกว้างใหญ่ไม่เคยโดดเดี่ยวอีกต่อไป กลางความเวิ้งว้างอันไร้ที่สิ้นสุดนั้นมีบางดวงดาวที่ส่องประกายราวกับกำลังเล่าเรื่องราว ที่ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบของจักรวาลแทรกซึมเข้าไปถึงหัวใจทำให้รู้ว่าความรักไม่ได้มีเพียงในโลกเล็กๆที่เราเคยยืนอยู่แต่ยังแผ่ขยายออกไปทั่ว ทั้งมิติแห่งเวลา เมื่อเราเดินทางลึกเข้าไปในเส้นทางของกาแล็กซี่เส้นแสงจากดวงดาวเรียงร้อยกันเป็นสะพานแห่งฝันราวกับจักรวาลกำลังมอบของขวัญให้กับผู้กล้าที่เชื่อในรักแท้การก้าวไปบนสะพานแห่งนั้น อาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ทุกย่างก้าวกลับอบอุ่น ด้วยความศรัทธาว่าในที่สุดหัวใจสองดวง จะได้มาบรรจบกันอีกครั้ง บางช่วงเวลาเหมือนจักรวาลจงใจพาเราหลงทางส่งให้เราล่องลอยผ่านเขตมืดที่ไร้ดวงดาว ไม่มีแสงนำ ไม่มีทิศทางแต่ในความมืดนั้น เองกลับทำให้เราฟังเสียงหัวใจของกันและกันได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมเหมือนบทเพลงเงียบที่ไม่ต้องมีถ้อยคำแต่ก็สามารถปลอบประโลมกันได้ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเปิดกว้างดาวนับพันส่องประกายพร้อมกันเป็นม่านไฟระยับราวกับงานเฉลิมฉลองทั้งหมดนั้นมิใช่เพราะความบังเอิญแต่เป็นการต้อนรับของจักรวาลที่อยากให้หัวใจทั้งสองดวงได้รู้ว่าการเดินทางไม่สูญเปล่าทุกสิ่งที่ผ่านมาคือการหลอมรวมให้รักยิ่งใหญ่กว่าเดิม ระหว่างการเดินทางที่ยาวนานในห้วงอวกาศทั้งสองต่างพบเจอปรากฏการณ์ลี้ลับที่ยากเกินกว่าจะอธิบายได้วันหนึ่งพวกเขาผ่านเข้าไปในเขตหมอกจักรวาลที่เป็นประกายด้วยสีรุ้งคล้ายม่านแสงอันศักดิ์สิทธิ์ทุกย่างก้าวที่เคลื่อนไปเสียงสะท้อนจากจักรวาลดังก้องในใจเปรียบเสมือนคำถามว่า เจ้าทั้งสองพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปสู่รักแท้ ในหมอกแสงนั้นปรากฏดวงดาวเพียงดวงเดียวส่องประกายเจิดจ้าไม่ใช่เพราะมันสว่างที่สุดแต่เพราะมันเต้นเป็นจังหวะดุจหัวใจที่ยังมีชีวิตทั้งสองจึงเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่ดวงดาวธรรมดาแต่มันคือสัญญาณที่จักรวาลสร้างขึ้น เพื่อเป็นพยานรัก เมื่อทั้งสองเข้าใกล้ดวงดาวนั้นแรงโน้มถ่วงอันอ่อนโยนดึงดูด พวกเขาเข้าหากันไม่ใช่แรงกดทับ หรือบังคับแต่เป็นแรงที่โอบอุ้มราวกับอ้อมกอดของจักรวาลท่ามกลางความเงียบสงัดที่มีเพียงแสงและพลังงานไหลเวียนอยู่รอบตัวพวกเขารู้สึกได้ถึงความผูกพัน ที่ไม่เคยเสื่อมคลาย ในห้วงขณะนั้นเองจักรวาลเหมือนหยุดหมุนชั่วครู่เพื่อให้หัวใจทั้งสองได้ผสานเป็นหนึ่งเดียวและทันทีที่มือทั้งสองแตะต้องกันดวงดาวที่อยู่เบื้องหน้าก็แตกกระจายเป็นฝุ่นแสงนับล้านดั่งดอกไม้ไฟแห่งสวรรค์ที่โปรยปรายไปทั่วห้วงเวหาราวกับจักรวาลกำลังเขียนบทกวีแห่งรักด้วยหมึกแสงที่ไม่มีวันจางหาย เมื่อหมอกจักรวาลสลายไปทั้งสองก็ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน สถานที่นั้นคือ นครแห่งดวงดาว เมืองที่ลอยเคว้งอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าบ้านเรือนสร้างจากผลึกแสงส่องประกายคล้ายเพชรดวงดาวเล็กนับพันหมุนวนรอบเมืองดุจโคมไฟที่ส่องทางให้ผู้มาเยือน ภายในนครแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีร่างกายโปร่งใสดวงตาส่องประกายคล้ายดวงดาวทุกคนล้วน ใช้ชีวิตโดยไม่ยึดติดกับเวลาพวกเขาเรียกตนเองว่าผู้พิทักษ์แสงผู้มีหน้าที่เก็บรักษาความทรงจำแห่งจักรวาลและเฝ้ามองเส้นทางของความรักที่แท้จริง เมื่อคู่รักทั้งสองเดินเข้าไปในนครแสง ก็มีเสียงทักทายอันอ่อนโยนดังขึ้น ยินดีต้อนรับผู้ที่หัวใจยังไม่เคยดับสูญ จากนั้นผู้พิทักษ์แสงผู้หนึ่งก้าวออกมาเขามีร่างกายเป็นผลึกใสสะท้อนสีรุ้งเสียงของเขาดังก้องกังวานไปทั่วทั้งอาณาจักร เขากล่าวว่าหากพวกเจ้าอยากจะเดินทางต่อไป ในจักรวาลแห่งรัก จะต้องผ่านบททดสอบสุดท้าย เพราะความรักมิใช่เพียงการได้ครอบครองแต่คือการเข้าใจยอมรับและยืนหยัดอยู่เคียงข้างกันแม้ในห้วงมืดมิดที่สุด แล้วนครทั้งเมืองก็ค่อยๆสั่นสะเทือนแสงรอบด้านดับวูบลงกลายเป็นความมืดมิดสนิทเสียงลมหมุนวนก้องไปทั่วราวกับพายุจักรวาลกำลังโหมกระหน่ำทั้งสองถูกแยกออกจากกันโดยกำแพงพลังที่มองไม่เห็น พวกเขาไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสกันได้สิ่งเดียวที่มีคือความว่างเปล่าและเสียงหัวใจของตนเอง นี่คือบททดสอบที่จักรวาลสร้างขึ้นเพื่อพิสูจน์ว่าแม้ไม่มีแสงนำทางแม้จะถูกพรากจากกันแต่หัวใจทั้งสองยังคงโคจรมาหากันได้หรือไม่ เวลาผ่านไปเนิ่นนานในความมืดมิดแต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงชั่วขณะเดียวหากหัวใจยอมเปิดออกพวกเขาเริ่มส่งเสียงเรียกหากันเสียงเรียกนั้นไม่ได้ออกจากริมฝีปากแต่เป็นการสั่นสะเทือนจากจิตวิญญาณเมื่อจังหวะหัวใจตรงกันกำแพงพลังที่กั้นขวางก็ค่อยๆแตกสลายแสงแห่งนครก็ค่อยๆกลับคืน และเมื่อทั้งสองได้กลับมาสัมผัสกันอีกครั้งแสงในนครก็มิได้เป็นเพียงประกายดาวธรรมดาอีกต่อไปแต่กลายเป็นสายรุ้งจักรวาลที่พุ่งสู่ท้องฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดราวกับประกาศต่อสรรพสิ่งว่าความรักที่แท้จริงได้ผ่านการพิสูจน์แล้ว จากนั้นผู้พิทักษ์แสงก็กล่าวขึ้นว่าจงจดจำไว้ว่ารักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ในคำพูดหรือคำสัญญาแต่อยู่ในการไม่ยอมแพ้ต่อกันแม้ในห้วงมืดมิดที่สุด นครทั้งเมืองสว่างไสวขึ้นกว่าเดิมราวกับจักรวาลทั้งหมด กำลังยินดีและคู่รักทั้งสองก็ได้ก้าวต่อไปบนเส้นทางใหม่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความลี้ลับของดวงดาวที่ยังรอให้พวกเขาค้นพบ และสร้างเรื่องราวแห่งรักต่อไปไม่รู้จบ หลังจากที่คู่รักทั้งสองผ่านบททดสอบแห่งนครดวงดาวไปได้ผู้พิทักษ์แสงก็ได้มอบเส้นทางใหม่ ให้พวกเขาเดินทางต่อจุดหมายคือ หอคอยแห่งกาลเวลา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บบันทึกความทรงจำของทุกหัวใจที่เคยมีรักตั้งแต่แรกกำเนิดจักรวาลจนถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง เมื่อทั้งสองก้าวออกจากนครแห่งแสง เส้นทางเบื้องหน้าก็ปรากฏขึ้นเป็นสะพานแห่งหมอกสีทองทอดยาวไปสุดขอบจักรวาลสะพานนั้น ไม่มั่นคงแต่ส่องประกายทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดินไปคล้ายกับว่ามันถูกสร้างขึ้นจากพลังศรัทธาและความรักในหัวใจ กลางทางมีเสียงกระซิบดังแผ่วจากความมืดรอบด้าน เจ้าจะเลือกเก็บอดีตหรือจะปล่อยวางเพื่อก้าวไปสู่อนาคต ทันใดนั้นภาพลวงตาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเป็นภาพแห่งอดีตของทั้งคู่วันที่หัวใจเคยเจ็บปวด วันที่น้ำตาเคยหลั่งรินความเข้าใจผิด และความกลัวเคยแยกทั้งสองออกจากกันภาพเหล่านั้นชัดเจน จนเหมือนเกิดขึ้นจริงอีกครั้ง หัวใจทั้งคู่สั่นไหวแต่พวกเขาก็จับมือกันแน่นยิ่งกว่าเดิมแทนที่จะปล่อยให้อดีต เป็นโซ่ตรวนพวกเขากลับใช้มันเป็นบทเรียนและเมื่อทั้งสองเอ่ยประโยคเดียวกันว่า เราจะไม่ทิ้งกันอีก ภาพอดีตทั้งหมดก็แตกสลายเป็นฝุ่นแสงกลายเป็นบันไดเรืองที่นำพวกเขาขึ้นสู่หอคอยแห่งกาลเวลา ภายในหอคอยนั้นทุกชั้นเต็มไปด้วยคริสตัลเรืองแสงแต่ละผลึกคือความทรงจำของผู้คน ทั่วทั้งจักรวาลเสียงหัวเราะน้ำตาความสุข และความทุกข์ล้วนถูกเก็บบันทึกไว้อย่างไม่มีวันสูญหาย และที่ยอดหอคอยคู่รักทั้งสองได้พบ หัวใจจักรวาล ผลึกแสงยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เต้นราวกับหัวใจมีชีวิต มันคือศูนย์กลางแห่งความทรงจำของสรรพสิ่ง ผู้พิทักษ์แสงกล่าวว่า เมื่อพวกเจ้ายืนอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าพวกเจ้าได้ก้าวผ่านทุกการทดสอบแล้วความรักของเจ้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของจักรวาลเป็นแสงที่จะนำพาผู้ที่หลงทางให้พบหนทางกลับสู่หัวใจตนเอง ทั้งคู่ประนมมือแล้วหลับตาหัวใจจักรวาลเปล่งประกายสว่างจ้าแสงนั้นมิได้ส่องแค่หอคอย แต่แผ่กระจายไปทั่วจักรวาลอาบไล่ความมืดมิด ให้กลายเป็นความอบอุ่นอันไร้ที่สิ้นสุด สรุปเรื่อง เรื่องราวนี้เล่าถึงการเดินทางของคู่รักในจักรวาลแห่งความรักที่ต้องเผชิญบททดสอบ จากนครแห่งดวงดาว และหอคอยแห่งกาลเวลาพวกเขาเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับอดีตแต่ใช้ความทรงจำเป็นพลังใจในการก้าวต่อไปจนความรักของทั้งสองกลายเป็น แสงจักรวาลที่ส่องนำทางแก่สรรพสิ่ง เป็นการยืนยันว่ารักแท้ไม่ใช่แค่คำสัญญาแต่คือการยืนหยัดเคียงข้างกันแม้ในทุกบททดสอบ